กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทั้งลาวเฮาแล้วก็ทั้งไทยอยู่ทั้งต่างประเทศอยู่สุหมองสุบอนเด้อ มื้อนี้ป้าเมาถือโอกาสสิรีวิว หอบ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 ขอบเขตบ้านน้ำมงของเฮานี่แหละเนาะเพอมี FC ท่านหนึ่งขอมา รีวิวให้เบิ่งแน่เพิ่นว่าเนาะ โอ้ยมัวแต่ว่าภาพมืดขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง อันนี้เส้นตรง เส้นทางหลวงเด้อพี่น้องหมู่บ้านสู่หมู่บ้านเส้นนี้ หมู่บ้านสู่หมู่บ้านก็สิไป ซอยเอิ้นซอยเนาะพี่น้องเนาะภาษาลาวเอิ้นหอม อันนี้หอมหมู่บ้านป้าเมานี่มันมีหอม มีสื่อได้พี่น้องหอมสะดา ป้าเมาอยู่หอมสะดาหรือว่าซอยสะดา ต้นไม้ลายได้พี่น้องหมู่บ้านน้ำมงเฮา ก็สิเขียวชะอุ่มงามเพราะมันเป็นหน้าฝนทางพี่น้องทาง เปื้อนเนาะ โอ้ยสาวหลังบ่อยู่เฮือนเลยจะไปใส่เลย บ่ไปหอบบ้านเด้อพี่น้อง นี่ก็สิไป แล้วก็เป็นซอยสุดแล้วซอยตันแล้วพี่น้อง ถ้าเลี้ยวขวาก็สิเป็นรอบบ้าน เบิ่งสิย่างไปเลยซะเนาะ คนแต่ละเฮือนละซ่านก็สิเอาเมื่อให้เมื่อหน้าเพราะว่ามันเป็น ฤดูฝนหนาหน้า ยามหน้าแล้วแล้วก็ออกไปลกหญ้าพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ผูกงัวน้อยก็สิผูกยายอยู่แถวกลางบ้านนี่แหละ มองละโตสองโต ตากผ้าแบบนี้ก็ดีได้พี่น้องบ่ได้ใส่แนวหนีบ โธ่คักเอเลย สิเลียนแบบก็แม่ มาฮอดนี่ก็สิเป็นซอยสุด หมู่บ้านแล้วพี่น้องสุดหมู่บ้านก็สิเป็นทงหน้า ทงหน้าอ้อมหมู่บ้านเลย เลี้ยวขวา หมู่บ้านก็ห่างเฮือนห่างได้แถวนี้ บ่คือคุ้มเขา SาวPeng คุ้มเขาประเมาได้ สิแตกต่างกันเนาะ เงียบเนาะพี่น้องเนาะตามหมู่บ้าน เป็นทงหน้ารอบๆหมู่บ้านเลย เฮือนก็เป็นเฮือน สุดรอบบ้านเนาะทางนี้ ป้ามาแต่ทางใดอ่ะน่ะ
เอาทีนี้
สับโอ้ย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  โอ้ย ขุดขี้ดินไปเห็ดหยัง
น้ำหน้า
เขาหน้างามบ่
โอ้ยงูยังอันนี้
ใช่ อู้เห็นงูหน้าบ้านเห็นงูหน้าบ้าน เดี๋ยว
งูจริงน้อยโอ้ยมันงาม
ฮะ
นั่นเลย
ใช่
นี่นั่น
ว้าวงูสิง
งูสิง
งูสิงบ่ดิ
งูสิงน้อยเอองูสิง
นั่น
อ่ะย่อหัวแล้วย่อหัวแล้ว
บ่จับไปแม่ คอยมาคนนี้แหละ
อ้างูสิงพี่น้องงูสิง
ไปแม่กินข้าวเจ้าแล้วหันมันละลงมาหุ่นละหัน งัวบ่มีเจ้าแล้วมันจะไปกินข้าวเจ้าอยู่หน้าสาวสบายดีนะลูก
สบายดีก่อนเนาะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีป้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ผุนเข็น
ลูกเข็นก็เข็นเอาดินมาทมเหงากล้วย
รีวิวห้อมหอบบ้านมี FC เพิ่นเสนอมาอยากเบิ่ง เงียบเหงาแล้วเนาะพี่น้องเขาเมื่อไห้เมื่อหน้า
เงียบเหงา อันเบิด7 8อันเบิด7
เก็บภาพรอบๆบ้าน ซอยกลางเด้อพี่น้อง ซอยกลางบ้าน FC เพิ่นก็สร้างอยากเบิ่งเนาะ เพิ่นก็สร้างอยากเบิ่งรอบๆบ้าน อยากเบิ่งก็จัดไปเลยพี่น้องจัดตามคำขอ
ไม่ได้
อันนี้เป็นซอยใจกลางหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเมารีวิวให้เบิ่งนะซอยขางแล้วก็ซอยใจกลาง ที่กลางบ้าน
ได้จังละ เอาบัตรมือ
กลางบ้านมืด ซอยกลางบ้าน หลังจากที่รีวิวมาขอบบ้านมากลางบ้านแล้วมาฮอดกลางบ้านก็ มาฮอด เฮือนป้าเนาะพี่น้องเฮือนป้าเคยเว้าสู่กันฟังหรือว่าเสนอเนาะ ห้องน้ำเพิ่น3 ปีแล้วยังบ่มีแนวมุง
ว่าสามยังหาปี
เพิ่นน้องมอสกับน้องเหม็นแล้วก็
ปลาเลี้ยงปลาพ่อ
น้องอุ้มอิม ลุงกับป้าก็เฒ่าแล้วไปทำงานก็ได้แต่เลี้ยงหลาน ได้แต่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเราอะ นั่นแหละ
บ่พอได้อันใดบ่พอได้เห็ดได้สร้างกับส่งให้ลูกกิน
แม่นกับส่งให้ลูกกินพี่น้องเอ้ย ฝากให้ลูกกินเราอะ
บ่พอได้เห็ดบ่พอได้สร้าง
โดย จุดประสงค์ก็คืออัน
อยากขอให้
มีผู้ใหญ่ใจบุญซอยก็อยากให้ซอยมุ้งห้องน้ำรู้ต้นลานนะพี่น้องรู้ต้นลานเพราะว่ามันบ่มีหลังคาได้5 ปีแล้วเราอะปีที่5บ่ปะ
ปีที่หาขายเนี่ย
ปีที่5เลย
ตัดก็เขาเนี่ยกับผู้ที่หาปีนี่
ป้า เอา 4 ปีเต็มซะเนาะ
เอา 4 ปีเต็มเลยเด้
4 ปีเต็ม อันนี้คือแม่ย่ายของแม่น้องมอสนั่นแหละของแม่ย่ายของอันน้องมอส
โอ้ยสบาย
เนาะลูก
โอ้ยสนุก
นั่นแหละขี้ดื้อๆฮะ
นี่
ยำยำยำ
สีเลือดกิน
แม่ลำยองไปใช้ลูก
บอกมันนะ ไปเอาเมีย
นี่ไปเอาเมีย
ลูกสาวก็จนใส่ใช้หญ้าให้พี่น้องเอ้ยนางลำยอง
ไปเรื่อยๆบ่
นางลำยองโพดโพสิรีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อป้าว่าเพิ่นว่า แต่ก่อนนะเนาะการ
ลำยอง
เพิ่นประเทศสองห้องอาบน้ำอันนึงหนนะพี่น้องแล้วมันเลยใหญ่แน่ ห้องอาบน้ำอันนึงเพราะว่าครอบครัวเพิ่นมันหลายคนหนนะ หลายคนอยู่บ่แม่นเดียวนี่อยู่จักคนปะ
เดี๋ยวนี้ก็ มีแต่สี่หาคนละผู้ใหญ่สามผู้น้อยสองก็หา
นี่คือสี่
หาคนพี่น้องหาคน
คน หลานน้อยสองผู้ใหญ่สาม
หาคนอยู่คู่เมื่อนี่กะ แต่ตากฝน
ก่อน แต่ก่อนเพิ่นมีลูกมีหลานอยู่นำ
ป้าป่า ประตูก็บ่ทันได้เนาะ
บ่แล้วเบิ่งดีกว่านะคนเนี่ยสร้างพาใส่เองเห็นได้สนะ ขังพ่อหมู่บ่เห็นเขาให้
ลุงก็คือผู้ไปทำงานกับอันนั้นแล้วพี่น้องทีมงานไผก็
ตาย
พ่อใหญ่
ใหญ่คำอ่อนใหญ่ยังสื่อคือเฮา
พ่อใหญ่พามหาได้พี่น้องทีมงานนั่นแหละพอได้เลี้ยงหลาน
ใหญ่ภาพ ก็บ่พอได้อันใดพอได้แต่เลี้ยงลาน
แม่เลี้ยงหลานแล้วก็ส่งมีผู้ใหญ่ใจบุญซอยก็ขอหลังคาเนาะกับประตูเนาะพี่น้อง
ตอนมีผู้ใหญ่ใจบุญซอยกะสาธุเนี่ย พอลังคาก็พระประตูก็ดีใจ
กับประตูพอได้เห็นลูกต้นหลานนะผู้ยังน้อยนะขั้นผู้ใหญ่ก็อย่าดอกเนาะ
ต้นลานเนาะ
คิดเพื่อลูกเพื่อหลาน ทางป้าเมาเองก็อยากซอยเพื่อแน่นะพี่น้อง ก็เห็นว่าไปถ่ายทางใดก็พอได้อยู่เนาะก็เลยอัน อยากมาซอยป้าเพื่อแน่ลูกต้นเพิ่นเนาะ เฒ่าและลุงเพิ่นก็เฒ่าแล้วฮะทำการทำงานพอได้แต่เลี้ยงหลาน
60 เลยเด้ พอได้แต่เลี้ยงร้านนะอายุก็60เลย
โอ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่น ข้าวๆไว้แล้วพี่น้องสังกะสีกะสิ8 แผ่น8 แผ่นแล้วก็10 ฟุต
ยาว10 ฟุตพุ่นน่ะ
ขาวกับบ่ท่านมีได้พี่น้องสิ่งที่ขาดนี่คือเครื่องเทิง
แม่ของไม่เหี่ยวในห้องนะ
แล้วก็ประตูแล้วก็สังกะสี จักสิเท่าใดยังวะ โทษสิจังใดเนาะ จักสิจังใดเนาะพี่น้องสิป้าเมาสิรอดอยู่บ่งานนี่คือห้องใหญ่แท้
<laughs>
สิรอดอยู่บ่ทันผู้ใหญ่ใจบุญ
เอา ตาตุ๊กแตงยังว่า เอาใหม่อันยกข้านกป่า
แต่ว่าเป็นยังจุดประสงค์ที่เป็นป้าเมาอันอยากจะซอยป้านะ เพิ่นเป็นคนขยันพี่น้องเป็นคนทำมาหากิน เพิ่นเป็นคนสู่ชีวิตเบิ่งแน่นี่ ฟังเอาลูกสาวกับนางลำยองจบ
อย่าหานะ
โอ้ย โอ้ยลูกจะว่าแม่จังซั่นลูกหลา
กระลำกับกระลำติ
โอ้ย ย่านบาปลูกหลา โอ้ยตายเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ขาจิเป็นลม นางลำยองหามันนาวาซันโอ้ย
เวลาลำยองนี่
โอ้
ลำยองนี้แล้วมาเบิ้งบนนอนนั่น
โอ้ลำยองหนีบ่ลูก หึ
นี่บนนอนนั่นก็เมียมัน
โอ้มึงแน่พี่น้อง มาเบิ่งแน่บ่นอนนางลำยองว่าสั่น
กับเมียมัน
อันนี้คือบ่อนอนนางลำยองพี่น้อง
เป็นหยังผมตีบ่ลูกอย่าให้
โอ้
อย่าให้ลูกอย่าให้
บนนอนตุ๊กตาแม่
อย่าให้เด่นเด่น
ป้าเพิ่นเป็นคนขยันนี่เด้พี่น้อง
มาขี่ใส่บ่
ปลูกมะกล้วยแล้วก็ไปขาย
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
ให้อุ้มอิ่มไปขายพี่น้องป้าเมาก็เคยซื้อซอยเพิ่น เบิ่งแน่ เพิ่นสะอาดสะอ้านเพิ่นขยันนี่ไปเค้นขี้ดินมาทบเหงากล้วย
อ้าวลิงคิดดิ้งก็ได้ไหม
ก็ป้าเมาสิอยากซอยเพิ่นหนนะพี่น้องก็รู้ต้นลานนำ
ร้านกับร้านบ่มีพ่อมีแต่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เลี้ยงสองคนอยู่นี่
หลานน่ะพี่น้อง ลูกนางลำยองหลานน่ะก็ได้
อันนี้นะมันบ่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหรอก
เดี๋ยว
สองคนลูกนางลำยอง บักหำมายืนด้วยลูกมายืนเฮียงกันด้วยลูกล่ะ
บอกละ มายืนลูกละ
ไปไปไป
มันเก่งไงป้อยนะมันอย่างได้อันนี้คนเก่ง
มายืนด้วยลูกล่ะ
มันยืนลูกละมันเก่งได้เห็นบอลผ่อนลูก
ลำยองน่ะไปแล้ววะติ
โอ้
มันผ่อนมันมือ
ย
บ่ลูก
เห็นได้กันยังไงมือ
โอ้ ย
อ้าวบ่ยืนกับบ่ยืนโอ้นางลำยองน่ะไปแล้วไปหาผัวใหม่อีกแหละ
หาพ่อใหม่บอกแม่มาแม่ลูก
บ่ลูก บอกดูเว้าดูเว้าสู่ FC ฟังดูลูก
เข้าสู่เพิ่นดู
เหาะบักหำอยากได้อยู่บ่สังกะสีมุงห้องน้ำลูกเว้าดู
อยากได้ฉันติลูก
เอาโดยเว้ามันมวน
โดยฉันติลูก
โดย
หันหน้ามา
หันหน้ามาลูกโดยโดย
บักลาอยากได้อยู่บ่สังกะสีกับประตู
นี่บอกลูกนี่บอก อันหันหน้ามา
บ่ลูก
โดยจ้ะลูก
โดย
อยากได้
อันนี้ อยากได้จ้ะ
อยากได้
อันโนมือนะแม่โนมือนะแม่
อันนบมืองามๆนบมืองามๆลูกหละคันอยากได้นะไว้
นกมืองามลูกนกมืองามคือบอกหลาเคยเห็น อันนกมืองาม
บักลำอยากได้ประตูห้องน้ำกับแมวมุงเนาะลูกเนาะ
โดยสันลูก โดยสันดิ
โดย
โอ้
ย่านพ้นหัวใจสันติลูก
โอ้ยจะเหม็นสะอาดเนาะ
น่ะ
วันนี้หนาไปตาตีแต่ลูกนางลำยอง <laughs> โอ้ย
ลำ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งจนรอบบ้าน
บ่แม่น
บ่แม่น
สิมาจบน้ำลูกนางลำยองนี่แหละ
บ่แม่น
บ่แม่นใช่บ่
บ่เป็นคนไทยบ่ได้ต่างประเทศ
โอ้ย
เพิ่นน่ะเป็นคนไทย
พี่น้องเอ้ย
พอนะเฮานะพอเขาเป็นคนไทยเฮาก็เป็นคนไทยเฮาบ่ได้เป็นคนต่างประเทศ
บ่ได้ว่าซั่นเฮาเป็นคนไทยได้ลูกพ่อเฮาคนไทยว่าซั่น เออคนไทยกับคนไทยลูก โควิดยังบ่เบิดอยู่มึงบ่ได้เมื่อดอก
โควิดบ่เบิดมันก็ไปหนาเรื่อยๆโควิดก็ได้
หำเอ้ย บ่ได้ไปดอกลูกเอ้ยบ่เห็นกันดอก
นี่นี่ก็เด้นี่อันนี้เด้
<laughs>
อันนี้อยู่เมืองลาว
โอ้อันนี้ลูกอยู่เมืองลาว
อันนี้ลูกคนลาวอันนี้
กูนะ
ลูกอยู่เมืองลาวอันนี้บ่
เอออ่ะบักหำนะลูกเมืองไทยบ่ลูก
พังพังพัง
อ่ะฟั
พ่อแน่อยากได้
พังพัง พังเพิ่นเว้านะพังเพิ่นเว้าก่อนเดี๋ยวจังเอา
อยากกิน
งนี่
พังแม่ยายว่า
บักหำนั่นลูกคนไทยบ่
ลูกคนไทยบอกทำนะ
บักหำเป็นคนไทย
บอกนะแม่ลูก
บ่
บอกนะแม่มึงครับเป็นคนไทยบ่
ลูก
บอก
<laughs> โอ้ยถ่ายเพิ่นเลยเอาสุดท้ายขอปิดคลิปเด้อพี่น้องม่วนน้ำเด็กน้อยว้าวเป็นตาสะออดน้ำเนาะเป็นตาลุตนหั่นแหละ
บอก เอาไปดีเด้อลูกเด้อ
ไต่เดียงสาพี่น้องเอ้ยบ่จักจังหาลำยองมันนี่ว่าซั่น
เอานี่
เพิ่นเว้าแม่เพิ่น
อยากได้
กลับสบายดี พี่น้องพ่อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดีลูก